คำร่วมกับกลุ่มท่องเที่ยวบ้านผาหมีชาวบ้านผาหมีนะครับ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ เป็นการเปิดการท่องเที่ยวก่อนจะถึงช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็เป็นการให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ขึ้นมาเที่ยวชมทัศนียภาพที่สวยงามของบ้านผาหมีของเรานะครับซึ่ง เป็นหมู่บ้านชาวเขาที่มีทัศนียภาพที่สวยงามและเดินทางจากทางหลวงหมายเลข1ไม่ไกลนะครับประมาณ 4-5 กิโลเองนะครับ
คนไม่ครบค่ะเมื่อกี้อันนี้คือเซิร์ฟนะคะ
สำหรับประเพณีโล้ชิงช้านะครับหรือเทศกาลปีใหม่โล้ชิงช้าของชาวอาข่านะครับจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับพืชผลที่มีความเจริญงอกงามสำหรับการรอการเก็บเกี่ยวนะครับ และก็รำลึกและให้เกียรติสตรีนะครับซึ่งประเพณีโล้ชิงช้าคือประเพณีที่เป็นการยกย่องและก็ให้เกียรติสตรีในชนเผ่าอาข่าด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับประเพณีโล้ชิงช้าจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาหรือช่วงถึงเดือนกันยายนนะครับ
ค่ะ
ตรงกับช่วงที่ผลผลิตกำลังงอกงามและพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวอีกไม่กี่วันนะครับ ระหว่างนี้ชาวอาข่าจะทำการดายหญ้าในไร่ข้าวหรือไร่สวนนะครับเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะ เก็บเกี่ยวนะครับตรงกับเดือนของอาข่า คือชอลาบาลา ผมพูดถูกไหมครับ
พูดถูกค่ะชลาบาลา จริงๆวันนี้มีพิธีกรร่วมคือผอ.ซึ่งเป็นคนพื้นราบนะคะแต่วันนี้มาอยู่ดอยสูงมาก
ใช่ครับ ครับ
นั่นคือดอยผาหมี
เป็นดอยที่ผมชอบมากนะครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่แล้วนะครับชอบมาโล้ชิงช้าทุกปีนะครับมาทุกปีเพื่อที่จะมาร่วมประเพณีที่ดีงามของที่นี่แล้วก็อยากมาชมทัศนียภาพด้วยนะครับและที่สำคัญ ที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือกาแฟดอยผาหมีนะครับ ที่แมวก็มีร้านกาแฟเหมือนกัน
ใช่ค่ะมีร้านกาแฟวันนี้เอากาแฟมา
วันนี้
จำหน่ายด้วยนะคะ
เอามาจำหน่ายด้วยซึ่งเป็นกาแฟที่เราปรุงสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมีกาแฟดริปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ มีกาแฟที่ 16 in 1 แล้วก็ 19 in 1 ด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องไปชิมครับต้องไปชิมนะครับมาที่นี่ถ้าไม่ชิมกาแฟถือว่าพลาดนะครับถือว่าพลาดมาก
ต้องไปชิม ค่ะ แล้วก็มีในพื้นที่เองนะคะในหมู่บ้านผาหมีก็มีร้านที่เราบริการไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารแล้วก็โฮมสเตย์มากมายเลยนะคะแล้วก็ได้มาตรฐานอาหารอร่อยมากแล้ววันนี้ก็มีอาหารให้ชิมด้วยนะคะ
การันตีเลยครับวันนี้ตอนนี้กลุ่มแม่บ้านนะครับกำลังจัดเตรียมอยู่นะครับ
ตอนนี้ซักซ้อมอยู่นะคะตอนนี้ด้านล่างอันนี้คือเป็นการลองเสียงใช่ไหมคะผอ.
ใช่ครับ ก็จะให้ ช่างเครื่องเสียงนะครับปรับเสียงของเราไปเรื่อยๆนะครับให้อยู่ในระดับที่พอดีนะครับหลังจากที่พิธีการเริ่มต้นขึ้นก็จะ ทำให้งานราบรื่นขึ้นนะครับ
ก็เห็นความตั้งใจของแต่ละคนนะคะตั้งแต่วันเริ่มต้นเลยโดยเฉพาะชาวบ้านที่ผาหมีตื่นเต้นมากตื่นเต้นกับการจัดโล้ชิงช้าปีนี้นะคะเพราะว่าในการจัดโล้ชิงช้าเนี่ยมีปีละครั้งเอง
ครับ
แล้วก็เลยทุกคนในเทศกาลนี้จะมีความตื่นเต้น
ครับ
แล้วทุกคนอยากจะมาร่วมงานนี้มาก
เพราะว่าหลังจากที่ ตอนนั้นผมย้ายมาใหม่ๆในปี 59 เป็นปีแรกที่เรามีการจัดงานตอนนั้นก็ถือว่ายิ่งใหญ่พอสมควรแล้วนะครับปีนี้หลังจากที่
ไม่สวย
ถ้า
สถานการณ์โควิด
ไม้นี้ซื้อมาเท่าไหร่
ได้คลี่คลายลงนะครับเราก็มีการจัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ
4,000 กว่าบาท เหมือนละเหมือนละ
ไปซื้ออยู่ที่เชียงรายเขาบอกว่าไม่มีขายบอก
ฟื้นฟูประเพณีที่ดีงามของ
ต้นสัก
ชาวอาข่านะครับ
จอง
อันนี้ซื้อทางอินเทอร์เน็ต
ปกติถ้าเราไม่จัด ชาวอาข่าก็จะจัดกัน
ผมกลัว
เดี๋ยวนี้น่าจะ
อยู่แล้วเป็นประเพณีประจำปีอยู่แล้วนะครับ
ราคาไทยถูกลงละ
อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะดูความตั้งใจของ
มันโป ห้ามันมาแล้วไม่ใช่เหรอที่ว่ามันยืดได้
อัน
ชาวบ้านที่
นี้สอง
ทำชิงช้าขึ้นมาให้เรา
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในวันนี้ได้โลกันนะคะดูเสาตรงเลยค่ะแล้ว
จำไม่ได้นะออสโมสอง
ใช่ครับ
ก็สวยงามมาก
และต้นไม้แต่ละต้นถือว่าหนักมากนะครับและต้องไปตัดในป่าลึกนะครับถึงจะนำมาใช้เป็นเสาชิงช้าหลังจากวันพรุ่งนี้ไปนะครับหลังจากวันพรุ่งนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ พี่น้องชาวอาข่าตามประเพณีเขาก็จะมีการเก็บสายที่ใช้โล้ชิงช้าพันไว้กับเสาชิงช้าไว้นะครับก็ รอเริ่มต้นประเพณีใหม่ในปีถัดไปนะครับ
ใช่ค่ะก็จะต้องรักษานี้ไว้ คงอยู่ที่เดิมไม่รื้อไม่ถอนแต่ว่าจะเก็บ สายที่ห้อยลงมานี่ค่าเก็บไว้เลยนะคะแล้วก็พอปีหน้า ก็ประมาณเดือนนี้ค่ะเดือนกันยาตุลาเราก็มาเริ่มทำใหม่อีกรอบหนึ่ง
พี่แมวครับหลังจากที่เขาเก็บสายชิงช้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนภายนอกหรือว่าคนในหมู่บ้านจะเข้ามาอยู่ตรงบริเวณ นี้ได้ไหมครับหรือว่ามาทำอะไรมาโลดต่อจากนี้อีกได้ไหม
พอหลังจากที่ผู้นำศาสนา
ครับ
คือที่เขาเรียกว่าจือมาเนี่ยนะคะ
ครับ
พอพรุ่งนี้เนี่ยตอนเย็นประมาณ 6 โมงเย็น
ครับ
หรือว่าประมาณทุ่มหนึ่งเขาก็จะเริ่มเก็บเสร็จปุ๊บก็คนหนึ่งก็มาแตะมาต้องไม่ได้แล้วค่ะจะเก็บไว้จนกว่าจะถึงอีกปีหนึ่งก็มา
จริงนะครับที่เขาบอกว่าหลังจากที่เก็บเรียบร้อยแล้วถ้าใครมาจับเสาเนี่ยจะต้อง เสียหมูหนึ่งตัว
ต้องทำพิธีขอขมา
ทำพิธีขอขมาด้วยหมูด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยหมูด้วยไก่อย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าใครก็คือถือว่าละเมิด
ครับ
ไม่ให้เกียรติ กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ก็เลยจะต้องมีการเซ่นไหว้ขอโทษขอโพยนะคะไม่งั้นคน อาขาหรือว่าคนก็จะเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ขอขมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ก็จะมีอันเป็นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับถือว่าเป็นความเชื่อของพี่น้องชาวอาข่าเรานะครับตอนนี้ยินดีต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับเรียนเชิญด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวน่าจะประมาณเวลาน่าจะประมาณ 10 นาฬิกาโดยประมาณนะครับเราก็จะทำพิธีเปิดนอกจากวันนี้นะครับ ประเพณีโลชิงช้าแล้วนะครับเราจะมีการสาธิตวิถีชีวิตต่างๆนะครับการละเล่นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งลูกข่างมีลูกข่างมาด้วยนะครับแล้วก็ ไม้เขย่ง
ไม้เขย่ง
ไม้เขย่งเดินบนไม้ไผ่นะครับแล้วก็ ตำเข้าปุ๊บ
ค่ะ วันนี้มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะคือเรายังถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากในของอาขาชาติพันธุ์อาขานะคะ
ครับ
แล้วยังมีวัฒนธรรมที่งดงามอยู่แล้วในความเป็นชาติพันธุ์ของชนเผ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่เรามีอยู่แล้วนะคะแล้วก็วิถีชีวิตวิถีดั้งเดิมวิถีที่เราทำอยู่ประจำคือมันมี
ครับ
น่าภาคภูมิใจแล้วมีความสวยงามเดี๋ยวเราก็วันนี้วันก็จะมีการโชว์เกิดขึ้นนะคะ
ครับ วันนี้นอกเหนือจากที่เราจะพูดภาษาไทยแล้ว เราจะมีภาคภาษาอาขาด้วย
ก็ประปราย
ประปรายใช่ไหมครับ
<laughs> ประปรายนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยววันนี้มีชนทั้งชาติพันธุ์หลายชาติพันธุ์อย่างที่บอกว่าในแม่สายเรามีชาติพันธุ์ค่อนข้างจะ 80%
ครับ
นะคะแล้วก็จะมี หน่วยงานราชการต่างๆที่ให้ความสำคัญกับกิจกรรมในวันนี้หรือว่าประเพณีโลชิงช้าที่จัดขึ้นในวันนี้นะคะก็ขอยินดีต้อนรับแล้วก็ขอ ขอบคุณมากที่มาร่วมงานในวันนี้ก็มีความรู้สึกดีใจในฐานะที่เราเป็นคนชุมชนบ้านผาหมีค่ะ
ครับผม กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับงบประมาณสนับสนุนจากเทศบาลตำบลเวียงพังคำนะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกจัดชัยวันนี้มาร่วมงานด้วยนะครับรวมถึงคณะสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานนะครับต่างคนต่างร่วมใจกันมาร่วมกันจัดสถานที่นะครับเมื่อวานนะครับเพื่อให้งานวันนี้ออกมาดีที่สุดนะครับ
ดีที่สุด
และดูเป็นธรรมชาติที่สุด
ตั้งใจที่สุดด้วยค่ะแล้วก็เราจัดอย่างอบอุ่นนะคะ
ครับ ครับ
ขอบอกว่าอย่างอบอุ่นมากแล้วก็ในส่วนในงานนี้เราก็จะมีส่วนการบริการเกี่ยวกับ ของทานเล่นอยู่ซ้ายมือของแมวตั้งนี้นะคะแล้วก็ทางอีกฝั่งหนึ่งขวามือของแมวก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะก็ตอนนี้ถ้านักท่องเที่ยวคนไหนขึ้นมา
ครับ
ถึงข้างบนจุดลานวัฒนธรรมแล้วก็มาถ่ายรูปได้
ครับถือว่าเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับของหมู่บ้านผาหมีพร้อมกับทิวทัศน์ที่เห็นวิวด้านล่างนะครับวิวเมืองด้านล่าง
สวยมาก สวยงามนะคะ คืออยากจะบอกว่าผาหมีไม่ได้มีดีแค่ชาติพันธุ์
ครับ
จุดเด่นสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวในชุมชนด้วยทิวทัศน์ที่สวยงาม
ครับผม
คนอื่นก๊อปปี้ไม่ได้
ใช่ครับ
<laughs> เป็นทิวทัศน์ที่คนอื่นก๊อปปี้ไม่ได้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของผาหมีแล้วก็มีภูเขาที่สวยงามด้วยค่ะ ติดกับภูเขานางนอน ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ก็คือที่เขาเรียกว่าผาหมีนั่นคือหมีนอนหงายอยู่ตรงนี้เองนะคะ
ถ้าทุกท่านสังเกตดีๆนะครับก็จะเห็นเป็นเหมือนรูปหมีนอนหงายนะครับหัวจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะมีขาทั้งสี่ขานะครับนอนหงายอยู่ และที่จริงเมื่อวานผมแอบตั้งชื่อให้ดอยดอยหนึ่งของบ้านผาหมีที่อยู่ตรงกลางนะครับผมตั้งชื่อว่าเป็นฟูจิของผาหมี
จริงด้วยค่ะ
<laughs> ซึ่งเหมือนภูเขาไฟนะครับ
สวยมากเพราะว่าเป็นภูเขาที่เกิดขึ้นเองแบบตามธรรมชาติไม่รู้กี่ล้านล้านล้านปีเนาะแล้วถึงมันมีภูเขาแบบนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นภูเขาที่ติดกับเขานางนอนยาวไปถึง แม่จันเลยนะคะภูเขาลูกนี้ยาวมาก
ครับผม วันนี้ได้ยินว่าผู้ประกอบการของหมู่บ้านผาหมีตามร้านค้าต่างๆเขามีส่วนลดด้วยใช่ไหมครับ
โอ้โห งานนี้แบบชื่นชมนะคะ ชื่นชมคนในชุมชน คนในผาหมี แล้วก็ร้านค้าต่างๆที่อยู่ในชุมชนด้วยให้ความร่วมมือดีมาก แล้วก็สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน
ครับ
สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ สนับสนุนในเรื่องของแรงกายแรงใจที่ส่งมาให้กับงานในวันนี้นะคะ ก็ มีความรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็มีความรู้สึกดีใจมากๆที่ให้งานตัวนี้ให้ความสำคัญงานประเพณีโล้ชิงช้าในปีนี้นะคะ
ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหลังจากที่ทุกท่านได้เที่ยวชมและได้ลองโลชิงช้าในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านสามารถไปอุดหนุนนะครับร้านค้าผู้ประกอบการต่างๆของหมู่บ้านผาหมีเราซึ่งมีร้านค้าเยอะมากนะครับท่านชอบร้านแบบไหนกาแฟอร่อย ทิวทัศน์สวยนะครับสามารถเลือกเข้าไปชิมไปอุดหนุนก็ได้นะครับ
ตอนนี้ก็มีร้านค้าเกิดขึ้นมากมายประมาณเกือบ20ร้านค้าในชุมชนนะคะ
ครับ
ที่บริการเรื่องกาแฟแล้วก็อาหารชั้นเลิศของชนเผ่าอาข่า
ครับ พี่แมวพอจะมีเมนูแนะนำไหมครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของอาขาแล้วนักท่องเที่ยว ตอบรับเป็นอย่างดีและก็ชื่นชม
ลืมไม่ได้เลยเมนูแรกเลยนะคะ
ใช่ครับ
ไปร้านไหนก็ไปถามได้เลยว่า มีรากชูหมูไหม
รากชูหมู
โอ้โห ขึ้นชื่อเพราะว่ารากชูหมูเป็นอาหารชาติพันธุ์ อาหารชนเผ่าที่ไปปรุงในอาหารหลายๆเมนูได้
ครับ ครับ
แล้ว ซึ่งราชูเนี่ยเป็นอาหารที่โดดเด่น ทำให้ทำอาหารก็อร่อยไปปรุงรสก็อร่อยอร่อยไปหมดอะค่ะก็คือไปร้านไหนก็ถามว่ามีราชูหมูไหมคะร้านนั้นมีแน่นอนได้ทานแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ แสดงว่าต้องมีทุกร้านเป็น signature ของที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ตอนนี้ก็นะคะนักท่องเที่ยวเริ่มขึ้นมา ขอบคุณทหารด้วยนะคะวันนี้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับชุมชนผาหมีในการจัดงานโลชิงช้าในวันนี้นะคะ
ใช่ครับร่วมกับ
ขอบคุณมากนะคะ
พี่ๆชรบปพรของหมู่บ้านด้วยนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรการเดินทางขึ้นลงนะครับวันนี้อาจจะมีรถเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ให้ทุกท่านขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเนื่องจากรถค่อนข้างที่จะเยอะเพื่อที่จะมาเที่ยวชม
ค่ะ
งานโลชิงช้าของเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็วันนี้มีชรบช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของ
ครับ
ที่จอดรถด้วยนะคะก็ที่จอดรถจะมีสองข้างทางใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ก็คือไปทางบูซอหรือว่าที่จะออกไปทางห้วยน้ำรินนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจอดได้หลายทางไปทาง
วันนี้ วันนี้เป็นไงบ้างเจ้า
งานวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศ
สวนคุณปู่ไปทาง
ครับ
ของ
ดอยตุงได้เลยทางนี้นะคะจอด
พี่น้องชาติพันธุ์อาคานะฮะที่
หลายทางได้เลย
ดอยผาหมีตำบลเวียงพังคำอำเภอ
ครับผม อาจจะเดินไกลนิดนึงนะครับแต่อยากให้ทุกท่านได้เดินชมทัศนียภาพไปด้วยก่อนที่จะขึ้นมายังลานโลชิงช้านะครับ
แม่สายครับเชียงรายครับ ตรงนี้เป็นช่วงที่ก่อน เริ่มงานนะฮะก่อนที่จะเปิดงาน
ตอนนี้ถ้าหาก
จะมีพิธีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการละเล่น
ท่านนักท่องเที่ยวท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้เดินทางมาถึงบริเวณใกล้เคียงแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญด้านบน
ของท้องถิ่นชาวอาคานะครับวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็กิจกรรม
ลานโลชิงช้านะครับวันนี้เราจัดกิจกรรมกันทั้งวันนะครับ
หลากหลายกิจกรรมวันนี้นะครับ ผมว่า วันนี้สุดยอดเลยนะครับ
มีชุดการแสดงสับเปลี่ยนกันมาให้ทุกท่านได้ชมกันทั้งวันเลยเช่นเดียวกันนะครับ
ไปเรื่อยๆ
รวมถึงมีอาหารของพี่น้องชาวอาขาจำหน่ายด้วยไม่ว่าจะเป็นอาหาร เป็นมันนึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับแล้วก็รวมถึงกาแฟนะครับจากร้านพี่แมวนะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของชุดชาวเขาเผ่าอาขาไว้จำหน่ายให้กับทุกท่านด้วยนะครับลองไปชิมไปเลือกชมนะครับกันได้นะครับ
ย้อนแสงเนาะ
อย่างวันนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะว่าเรามีกิจกรรมมากกว่าการ
ค่ะ ภาพบาง ภาพช่วงนี้บางงามเลย มันได้อะ มันจะดำไปหมดอะ
โลชิงช้านั่นคือการแสดงด้วยที่มีความสวยงามวันนี้นะคะ
ภาพมันดำ เออที่งามนี่ที่ชัด
ชาวบ้านจะแต่งตัวออกมาสวยม
มีชัด
ครับผม
าก ทุกคนจะให้ความสำคัญกับการแต่งตัวนะคะวันนี้เห็นแต่ละคนตั้งแต่เดินขึ้นมาก็แบบโอ้โห ชื่นใจนะคะแล้วก็เห็นคือหมวกที่ใส่อยู่คือหมวกทำด้วยเงิน
ครับ
หนักพอสมควร
ของพี่แมวกี่กิโลครับ ประมาณ
นี่กลัวจะเอียงละ <laughs> ก็หนักอยู่ประมาณ2 กิโล3 กิโล4 กิโลแล้วแต่ว่า
ครับ
หมวกของใครสมบัติเยอะนะคะในการแต่งตัวนะคะวันนี้คือหนุ่มสาวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ปู่หรือว่าทุกคนวันนี้ออกมาเพื่ออยากมาร่วมกิจกรรมแล้วก็จะ เป็นประเพณีของชนเผ่าอยู่แล้วที่มีปีละครั้ง
ครับ
ทุกคนจะแต่งตัวสวยมากแล้วก็ออกมาร่วมแสดงความยินดี เฉลิมฉลองกับธัญพืชของเราที่จะออกในเร็วๆนี้นะคะ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพี่น้องชาวอาขาซึ่งอาขาจะมีลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกับทางผาฮีหรือเปล่าครับ
คือภาพมันบ่งาม
แบบหนึ่งหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องเรียนนิดนึงนะคะ
ย้อนแสง
ครับ
ว่าการแต่งกายของชนเผ่าอาข่าซึ่งในประเทศไทยเนี่ย
ภาพมันย้อนย้อน
ครับ
มีสี่แบบ
นี่เป็นวันโล้
ครับผม
มันก็คือแต่งแบบ
ชิงช้าเดี๋ยวหน้าพอขนาดเลยเจ้า
ผานี้อาข่าก็คือเหมือนที่แมวสุดใส่อยู่ที่เป็นพิธีกรนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีแบบบุโรอาข่าก็จะอยู่ทาง แม่สลองจะเยอะ
ภาพย้อนแสงบ่ค่อยชัดเนาะ
แต่งแบบโลมิก็จะมีหมวกแบบเป็นตุ้มเป็นตุ้มออกมาเป็นพวงเป็นพวงยื่นออกมานะคะ
อ่าใช่ครับ
อันนั้นก็คือเป็นการแต่งตัวแบบโลมิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมิกิไปละผาหมี
ครับ
อุโลโลมิ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่างมีสี่แบบ
อะไรเอ่ย อ๋อครับ
มีสี่แบบนะคะ
มีสีแบบที
แต่ง่ตัวต่างกัน
แบ่งกันอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือจุดเด่นสำคัญของชุดอาขาก็คือเครื่องเงินนะครับและอย่างก็คือผ้าปักมือซึ่งเป็นการปักเองด้วยมือนะครับซึ่งมีความละเอียดถ้า
เครื่องเงิน ใช่
เมื่อยแขนอ่ะ
ทุกท่านชมลายปักของพี่น้องอาขาจะมีความละเอียดมากนะครับ
ครับก็แหมสักกำนะครับก็จะเป็นพิธี เปิดพิธีการนะครับ
แล้วก็ เวลานำมาประกอบ
แล้วก็ ชม ศิลปะการแสดงประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องอาคานะครับ
เป็นชุดขึ้นมานะครับ ก็จะมีความสวยงามนะ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วง
ครับมีสีสันที่สวยงามหลากหลายนะครับ
เตรียมความพร้อมนะครับเป็นบรรยากาศ โดยทั่วๆไปนะครับ
และเดี๋ยวนี้ชุดอาขาก็จะมีการประยุกต์เหมือนผมใส่ก็จะมีการประยุกต์เป็นแบบใหม่
ก็ อีกสักครู่นะฮะคอยติดตามต่อไปนะครับ
ตอนนี้ทันสมัยแล้ว
ขึ้นมา